สวัสดีค่ะ เมนูของเราวันนี้จะเป็นสปาเกตตี้ mit Steinpilze in Sahne Soße mit Schweinefleisch นะคะ ตั้งกระทะไฟปานกลาง แล้วก็หอมกระเทียมสเปกลงไปนะคะ เอาไปผัดให้หอมๆเหลืองๆกันเลยละค่ะเพื่อนๆ ก็เมนูนี้นะคะหากินได้ง่ายมากนะคะทำกินเองที่บ้านก็ได้นะคะ ถ้าใครชอบไปหาเห็ด แต่ถ้า ใครที่ไปหาเห็ดไม่ได้นะคะ ก็ทานในรีสอร์ทก็ได้นะคะ จากนั้นก็ใส่เห็ดของเราลงไปในกระทะผัดให้หอมๆกันเลยนะคะเพื่อนๆ ก็จะเป็นเมนูที่ง่ายมากค่ะ ฝรั่งเขาจะชอบทานเมนูนี้นะคะ ถ้าไปทานที่รีสอร์ทจะแพงมากกันเลยนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เราทำเองค่ะ ก็ใส่เนยลงไปนะคะ เนยเนี่ยจะช่วยให้รสชาติของอา อาหารเมนูนี้เข้มข้นแล้วก็หอมมีกลิ่นหอมของเนยนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่เนื้อหมูลงไปนะคะ เราจะใส่เนื้อหมูไปทีหลังแล้วก็ผัดเนื้อหมูให้มันสุกให้มันหอมๆกันเลยนะคะ จากนั้นนะคะ พอสุกได้ดีแล้วเราก็จะมาใส่ Sahne Soße นะคะ ก็ปรุงรสกันได้เลยค่ะ ปรุงรสของเราก็จะไม่มีอะไรมากนะคะ ก็จะมีคนอผงคนอใส่ไม่ใส่ก็ได้นะคะ อันนี้ผงคนอ อันนี้เราก็จะใส่เพื่อความอร่อยกลมกล่อมค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆนะคะ เราก็ไปหาเกลือมาค่ะ ใส่นิดนึงนะคะ อย่าใส่เยอะเพราะว่าเราใส่สเปกลงไปแล้วนะคะ มันก็จะได้ความเค็มจากสเปกแล้วนะคะ แล้วก็ใส่เฟรเฟอร์ใส่พริกไทยลงไปนะคะเพื่อนๆ เมนูนี้บอกเลยอะค่ะ ทำออกมานี่ เกลี้ยงเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าเป็นเมนูที่อร่อยค่ะ แล้วก็จากนั้นนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายเราก็จะมาใส่หอมเพโตซิเลียนะคะ อืม แล้วมันก็เสร็จแล้วนะคะ หน้าตาของเราก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ เตรียมเส้นสปาเกตตี้หรือพาสต้าของเราใส่จานแล้วก็เสิร์ฟได้เลยค่ะ อร่อยมากค่ะเพื่อนๆ